หนาว หนาวกันต่อไป ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะ <laughs> อืม เอ๊ะ หรือเขาจะยังเรียกเราว่ายามนะ เป็นยามก็ได้ ยามฉันยังหนาวอยู่ <laughs> ก็ มันอาจจะไม่ลื่นไหล อาจจะชนะไม่ถล่มทลาย แต่ก็นะ ชนะสามแต้ม ยังคงนำเป็นที่หนึ่งอยู่ <laughs> ก็แฮปปี้นะ แต่ก็เฮกันไม่สุด เอางี้ดีกว่า ใช่ไหม พวกเราชาวกันเนอร์ <laughs> ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ ดี ซี เดอะกันเนอร์ Channel ของคนรักไอ้ปืนใหญ่ ยินดีต้อนรับแฟนบอลทุกทีมทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็นะ หายหน้าหายตาไปนาน ก็เบรกทีมชาติด้วยอะไรด้วยด้วยภารกิจใดๆหลายๆอย่างก็กลับมาแล้วนัดนี้ อาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนแล้วกัน ใช้คำว่าเฉือนชนะคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยการใช้กฎยิงประตูทีมเก่าของเอเซ่ก็นะ ใครที่ได้ดูเกมนี้ก็จะรู้สึกเหมือนกันนะ ผมคิดว่าแฟนบอลอาร์เซนอลทุกท่านเนี่ยรู้สึกคล้ายๆกันแหละ มันสมกึกสมกักมันอึดอัดไปนิดนึงนะ ถึงจะมีจังหวะจบมากมาย แต่ก็โดนเซฟไปก็ไม่น้อย ติดคานติดเสาอะไรกับนะ ขาดกันเกินไป แต่ก็ถือว่าอย่างน้อยเกมรับเราก็ยังเชื่อใจกันได้นะ ก็จบลงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาเป็นว่านัดนี้เนี่ยนะ ก็ต้องยอมรับว่าผู้มาเยือนเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน คือก็ไม่เชิงว่าเราเล่นไม่ดีซะทีเดียวอะนะ มันก็โอเคนั่นแหละ แต่ฝั่งผู้มาเยือนเขาก็ใช่ย่อยอ่ะ เออ เขาก็ จังหวะเขาดักเขาสวนนี่ก็ใช้คำว่าเด็ดดวงเลยทีเดียว ก็นะ เอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าว่าเกมเนี่ยมันเป็นยังไง คือสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยโอเคไม่ติดไม่ขัดใดๆทั้งสิ้น วันนี้เขามาเนี่ยเริ่มเกมมาเนี่ยผมก็นะ ก็เห็นแล้วว่าอาร์เซนอลก็เล่นค่อนข้างระระแวดระวังอยู่ เราจะได้ยินชื่อของกาเบรียลและซาลิบาบ่อยมาก เราถ้าใครได้นั่งดูเนี่ยนะ เดี๋ยวก็กาเบรียลซาลิบา กาเบรียลซาลิบา คือกลายเป็นว่าเคาะไปเคาะมาก็ต้องมาเจอไอ้สองคนเนี่ยที่ต้องคอยเก็บบอลแล้วก็พยายามถ่ายซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเพราะทางพาเลซเนี่ยค่อนข้างจะรับกันแน่นแน่นมากๆอยู่ แล้วก็รอดักรอสวน ช่วง สิบ นา สิบ ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยอาร์เซนอลจะเล่นประมาณนี้แหละ คอยหาช่องครองบอลพยายามเคาะไปเคาะมาอยู่ แล้วก็มีจังหวะที่พาเลซเนี่ยมีตัดแล้วได้สวนอยู่บ้างเป็นระยะระยะ แล้วก็ใช้คำว่าก็ยังอันตรายอยู่นะ แต่ก็อาร์เซนอลก็ยังใช้เกมรับที่เหนียวแน่นเนี่ยเอาตัวรอดมาได้ แต่ก็ยังมีจังหวะที่รู้สึกว่าวันเนี้ยคืออาจจะด้วยเหตุผลที่พาเลซเล่นด้วยเกมรับแบบนี้หรือเปล่า หรืออาร์เตต้าเนี่ยเหมือนหยั่งเชิงดูเชิงหรือเปล่า ก็เลยยังไม่มีจังหวะที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันจะดุเด็ดเผ็ดมันเกมรุกที่เร้าใจอย่างที่เราต้องการนะ เพราะพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างเต็มไปหมด วันนี้จะเห็นได้ว่าเยอเคเรสก็เช่นเคย อ่า โดนประกบสองมั่งหนึ่งมั่ง ลาครัวนี่ติดเลย เยอเคเรสตามเป็นเงาเลย ยิงครึ่งหลังนี่เห็นได้ชัด พูดกันหนึ่งครึ่งแรกก่อนแล้วกัน ก่อนจะได้ประตูเนี่ยก็คือ เยอเคเรสก็โดนประกบเหมือนเดิม วันนี้ทางด้านซาก้าเนี่ยก็เหมือนโดนตัวโหลด ทั้งเกฮีทั้งมิเชลเนี่ยประกบสองเหมือนกัน คือเขาค่อนข้างวางเกมรับมาได้ดีนะพาเลซเนี่ย คือว่าไม่ได้เลยทีเดียว ปิดอยู่ทั้งหมดเลย แต่ก็ยังมี คือตอนเนี้ยสังเกตดูว่าหลายๆนัดอะที่อาร์เซนอลเจอผู้เล่น เจอทีมที่มาเล่นแบบเนี้ย ตั้งรับแล้วเหนียวแล้วโต้กลับเนี่ย อาร์เตต้าเริ่มมีมุกในการตอบโต้บ้างแล้ว วางบอลจากแนวลึกและให้ปีกเนี่ยวิ่งทะลุลายเข้ามาแล้วตัดคัตแบ็กเข้ามาอีกทีหนึ่ง หรือใช้การอ่าเลี้ยงกินตัวเข้ามาของปีกถึงใช้ไม่ได้ก็เคาะคืนไปตั้งเกมแล้วตักจะเห็นได้ว่าซูบีเบนดี้เอ่ยกาเบรียลมากันเยสเอ่ยมีจังหวะในการยกในการตักข้ามแนวรับเราเห็นได้เห็นได้บ่อยๆแต่ก็อย่างว่าแหละนะบางทีบางจังหวะมันก็ต้องรอหาโอกาสหาพื้นที่ถ้าจะเล่นประมาณนี้แต่สุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยนะก็มาได้ลูกเซตพีซเหมือนเช่นเคยใช้คำว่าปีนี้นี่เป็นลูกหากินแบบเป็นหลักเลยใช้คำว่าอาชีพหลักเลยแล้วกันโอ้โหพอได้ประตูจากลูกเซตพีซเยอะมากสำหรับฤดูกาลนี้นะเป็นการเข้าทำที่ใช้คำว่าก็ ก็ดูแปลกตาถึงไม่ใช่ลูกเตะมุมก็เถอะนะ อืม เป็นลูกตั้งเตะ คือลูกนี้เนี่ยดีแคนไรซ์เปิดไปแล้วเป็นทางว่ากาเบรียล มากัลเยสได้โหม่งชงกลับมา แล้วเป็น เอเซ่ใช้ โอ้โห โคตรโหด ใช้คำว่าโคตรโหดกระโดดยิงแล้วกัน กระโดดยิงลูกนี้สวยงามมาก แล้วก็รักษาท่าทีเพื่อไปยิงทีมเก่านะ ก็ชื่นชมนะสำหรับจังหวะในการเล่นของจังหวะนี้เลยก็ว่าได้ คือ ถ้าจังหวะ Open Play เนี่ย มันก็มีแหละจังหวะที่เหมือนมันจะได้แต่มันก็ติดนู่นติดนี่ ติดเซฟมั่ง ติดกองหลังมั่ง ยิงชนมงชนคานชนเสาเนี่ยเราเห็น ได้เยอะได้ได้บ่อยครั้งมาก คือไม่ใช่ไม่พยายามทำในลูก Open Play นะ แต่อย่างว่านะเขายิงกันค่อน แนวรับเขาค่อนข้างจะเหนียวแน่น ยืนกันเหนียวแน่น คือหลายๆทีมมาตั้งรับอ่ะ มันพื้นที่มันก็ค่อนข้าง หาจังหวะยิงยากอยู่แล้ว เพราะมันเป็นการเล่นลูกเซตพีซแล้วมัน มันทำมาหากินได้ก็โอเคนะ มันมันได้ประตูก็ ถือว่าเป็นการอาวุธหนึ่งที่มาแก้ไขในจังหวะต่างๆแบบนี้ คือมันคือการพัฒนาของทีมนะ ผมมองแบบนี้มากกว่า ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ มันคือการพัฒนาของทีมว่าถ้าคุณเจอทีมแบบเนี้ยที่เขามาดักคุณทุกทางยืนกันแน่นพื้นที่เนี่ย คุณต้องเล่นยังไง คุณต้อง มีมุกต่างๆที่จะมาแก้ไข จะมาเข้าทำ มากกว่าการพึ่งพาอาศัยแค่ว่าเน้นรับเหนียวแน่นไว้ก่อน ก็ถือว่าทำได้ดีจังหวะนี้นะ ขึ้นนำไปใน ขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็เป็นประตูเดียวของเกมนี้นะ ที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกโดย เอเซ่ใช้กดยิงประตูทีมเก่ายิงเข้าไป วันนี้เขาก็เล่นค่อนข้างทำได้ดีนะสำหรับเอเซ่ในการเจอทีมเก่ามีจังหวะในการ ลุกรับแล้วก็วิ่งหาพื้นที่วิ่งมารับบอลมีจังหวะเลี้ยงลุย สวยๆหลายลูกอยู่เหมือนกันแต่อย่างว่าแหละเพื่อนเขายืนกันเยอะเหลือเกิน โอ้เพื่อนล้อมหน้าล้อมหลังเหมือนคิดถึงเลยทีเดียว เช่นเดียวกับกองหน้าที่อย่างเยเคเลสที่เช่นเคยคือโอเคไม่ได้ยิงแต่ก็มีประโยชน์ในการตันในการ กดดันในการวิ่งไล่เพจอยู่ก็ถือว่าทำได้ดี ไปปลายช่วงท้ายๆเกมก็เห็นว่าก็หมดเหมือนกันนะเยเคเลสเนี่ยอืม ก็นะ ไม่ได้ประตูไม่มีประตูสำหรับเขาแต่ก็ถือว่าเขามีประโยชน์ในเกมรุกแล้วกัน ในการเล่นกันเป็นทีมผมว่าการเล่นกันเป็นทีมโดยไม่พึ่งกองหน้าหรือไม่พึ่งใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันยั่งยืนกว่าแล้วมันไม่ต้องไปหวาดกลัวว่าไอ้คนนี้มันจะเจ็บไหมไอ้คนนี้มันจะฟิตไหมฟอร์มจะตกตอนไหนอะไรประมาณนี้นะช่วยกันเล่นช่วยกันทำได้ดีแล้วกันครึ่งหลังเนี่ยพอ หลังจากที่อ่าโอเคแหละเป็นคริสเตียนมอสเคล่าลงมาก็ค่อนข้างทำได้ดีนะ คือโอเคมาเตต้านี่คือหายไปเลยพักใหญ่ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีช่วงต้นครึ่งหลังนี่ก็โหมอยู่เหมือนกัน โหมบุกอยู่สักพักใหญ่ จนประมาณนาทีที่ ใกล้ๆนาทีที่เจ็ดสิบเริ่มจะเข้าสู่ช่วงท้ายๆของเกม ก็มีการปรับเปลี่ยนแท็กติกกันนะ ส่งอาบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่ลงมา ก็วันนี้ก็ค่อนข้างเล่นได้วูบวาบอยู่ แต่อย่างว่าแหละ ประมาณนาทีที่เจ็ดสิบกว่าๆท้ายเกมเนี่ย อาร์เซนอลเริ่มปรับเปลี่ยนผู้เล่น แล้วก็ดีแคนไลท์เนี่ยมาเจ็บอีก ก็กลายเป็นว่าคราวนี้ก็เลยโชว์เกมรับแบบเหนือๆให้เห็น แต่ก็แอบหวาดเสียวเหมือนกัน สำหรับการโชว์เกมรับในช่วงท้ายเกมอะนะ คือ ครึ่งแรกเนี่ย ต้นเกม เหมือนดูเชิงติดชึ่งติดชึ่งไป พอเริ่มใกล้ๆท้ายครึ่งแรกเอาเริ่มอ่ามีจังหวะที่เข้าทำแล้วได้ประตูขึ้นมาอีก ครึ่งหลังมา ต้นครึ่งหลังเริ่มมีความฮึกเหิม ลูกทีมของอาร์เตต้าก็โอ้โหพยายามบุกพยายามใส่กัน ในหลายจังหวะ คือผมว่า ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ น่าสนใจเพราะว่าหนึ่ง ทางฝั่งพาเลซเนี่ยก็ต้องเลือกแล้วว่าคุณจะเลือกแมนมาร์คประกบตัว เหมือนเดิมเล่นรับแน่นๆและรอสวน หรือคุณจะต้องเลือก เปิดเกมเพื่อจะต้องการแต้มออกไป จากบ้านอาร์เซนอล แต่คราวนี้คือความหลอนก็คือว่าอาร์เซนอลเนี่ยเร่งเครื่องขึ้นมาทำให้พาเลซในช่วงต้นก็ต้องมาตั้งเกมรับสวนไม่ได้มาเตต้าหายไปจากเกมพักใหญ่เลย ผู้เล่นเกมรุกของ พาเลซเนี่ย โดนตัด กลายเป็นตอนนี้อาร์เซนอลบี้บี้บี้เข้าไป พยายามเข้าทำในหลายๆรูปแบบในหลายจังหวะบอลสองเก็บกินได้อะไรได้เริ่ม เริ่มดู บทบี้ เข้าไปจนกลายเป็นฝั่งพาเลซกดดันแล้วก็ ทำเกมรุกไม่ได้ อย่างเงี้ย มาเตะออกเตะออกหลังก็โดนเซตพีซก็โดนลูกตั้งเตะก็ต้องมา คือกลายเป็นพาเลซโดนบี้แต่อาร์เซนอล ก็ยังทำประตูเพิ่มไม่ได้นะพอหลังจากทำประตูเพิ่มไม่ได้บวกกับผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บดีแคนไลท์บาดเจ็บไปเนี่ย อาร์เตต้าเลือกปรับในช่วงสุดท้ายเนี่ยผมมองการ ผมมองเป็นสี่ช่วงนะในช่วงแรกต้นครึ่งแรกคือดูเชิง ปลายครึ่งหลังไอ้ปลายครึ่งแรกเป็นการ อ่าเข้าทำหาโอกาสเข้าทำพยายามบุกเข้าทำแล้วก็ทำได้ ต้นครึ่งหลัง กลับมาบี้ต่อเนื่อง กดดันต่อเนื่อง พอทำไม่ได้กลายเป็นเปลี่ยนเกมรุก เปลี่ยนเป็นเกมจากเกมที่แบบไปบี้เขากลายเป็นมาตั้งรับ ให้เขาบุกขึ้นมา ก็ทำได้ดีในเกมรับ ก็เห็นแล้วว่าแม้เปลี่ยนตัวมาเนี่ย มีสำรองลงมา แต่ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็มีสมาธิกับเกม ช่วยกันเล่น ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นสามแต้มในวันนี้ อินคาบิเอวันนี้ได้เดบิวต์แล้วเป็นนัดแรก ก็ถือว่าทำได้ดีนะ ในจังหวะส่วนใหญ่จะเป็นเกมรับซะมากกว่าเกมรุกเนี่ยยังไม่เห็นเท่าไหร่ เพราะเขาลงมาช่วงปลายที่เป็นเวลาของเกมรับแล้วกัน ใช้คำนี้เป็นช่วงเวลาของเกมรับเพื่อเริ่มจะเน้นผลการแข่งขัน ผมว่าโอเคนัดเนี้ยเราอาจจะได้เฮ แต่เราอาจจะเฮไม่สุด เพราะดูแล้วมันแบบ มันแบบหายใจไม่ทั่วท้องอะไรทำนองนี้ใช่ไหม แต่ผมว่าอ่ะนะ อย่างน้อยมีสามแต้มเป็นน่าพอใจที่เรา คือทีมอื่นที่อยู่ใน เขาเรียกอะไร อยู่ในช่วงที่จะต้องมาแย่งแชมป์นะ เขาดันพลาดกันหมด คราวนี้จังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่เราจะทำแต้มทิ้งขาดแล้วเราก็ทำมันได้ ถึงแม้รูปเกมออกมาไม่สวยงามสักเท่าไหร่นะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่สวยแต่บางจังหวะเราก็ควรเน้นผลบ้าง ถึงแม้ว่ารู้สึกว่าผมเอาตรงๆนะ ผมเป็นคนชอบบอลดูบอลเกมรุก ดูบอลบุก มันสนุก ผมว่าใครๆก็ชอบเหมือนผมแหละ มันคงไม่มีใครชอบเล่นดูบอลเกมรับหรอก ชนะ หนึ่งศูนย์ ผมก็ไม่แฮปปี้หรอก แต่เพื่อผลการแข่งขันที่ดี เมื่อมันเน้นผลได้และดูจากฟอร์มดูจากแท็กติกแล้วเราไม่ได้พึ่งใครคนใดคนหนึ่งอะถึงแม้ตัวหลักเราจะเจ็บหรืออย่างไรก็ตาม เราก็มีผู้เล่นสำรองที่ทดแทนได้และสนองต่อแท็กติกอันเตต้าได้ ผมว่าหนทางอีกยาวไกลนะ อาจจะยังพูดว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวอะไรสักถ้วยก็ว่ากันไปอะนะ หรือจะได้แชมป์สักถ้วยใดถ้วยหนึ่งมันอาจจะเร็วเกินไปสำหรับผมนะ ผลงานและสิ่งที่ดูที่ผ่านๆมานะ รวมถึงนัดนี้ด้วย ย้อนกลับไปนะฟูลแลมย้อนกลับไปในแชมเปี้ยนลีกกับแอตเลติโกมาดริดเราได้เห็นแล้วว่าเกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นเลยทีเดียว แล้วก็เกมรุกก็ไม่ธรรมดา มันอยู่ที่ทีมที่เจอด้วยนะ โอเคเจอแอตมาดริดมันก็ประตูถล่มทลายด้วยอะไรหลายๆอย่าง คือนัดนั้นเนี่ยย้อนกลับไปพูดถึงนัดนั้นนิดนึง นัดนั้นเนี่ยถามว่าจังหวะมันเข้าทำแล้วมันเข้าทำได้ จังหวะแอตมาดริดเนี่ยค่อนข้างจะ ใช้คำว่าคือเขา มาเจอบอลที่เร็ว โอเคจะประกบเยอเคเลสจะประกบ คือเขาเลือกไม่ถูกว่าจะประกบปีกหรือจะประกบกองหน้าตัวเป้า แนวรับเขาอะนะ เออพยายามประกบแล้วแหละแต่มันเอาไม่อยู่อย่างเงี้ย รวมไปถึงแท็กติกต่างๆในเกมรับด้วยที่เขาก็ทำไม่ได้ ซึ่งพอทำไม่ได้เขาเขาโดนอีกโดนเขาก็ดันขึ้นมาคราวนี้พอดันขึ้นมาพื้นที่มันเปิดก็สบาย ไหลๆเลยคราวนี้พอมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอะยกตัวอย่างอย่างนะฟูลแลมอย่างเงี้ยหรือนัดเนี้ยเป็นต้น จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่า อาร์เซนอลนำ หนึ่งศูนย์ ก็จริง แต่พาเลซก็ไม่ได้ผีผามดันสู้แบบมุทะลุดุดันขนาดนั้นสังเกต ดูได้เลยว่าทีมในพรีเมียร์ลีกตอนเนี้ยนะ ถ้าโดนอาร์เซนอลนำ ก็ไม่มีใคร บ้าบุกใส่ กระหน่ำ อะไรมากมายหรอก สังเกตดูได้ก็ยังคง แพ็คพื้นที่และรอสวนอยู่ดี เออ น้อยมากที่จะเห็นว่าโอ้โหเปิดใส่ยับยับอย่างเงี้ยนะเออ แต่อาร์เซนอลก็เกมรับก็ใช้คำว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างหายห่วงนะสำหรับผมนะ ห่วงแค่ว่าเราจะยิงเขาได้กี่ประตูนั่นเองโอเคพอเกมรับมันไขจนแน่น เกมรุกมีอ่าอาจจะยังมีจังหวะจบจาก Open Play เนี่ยน้อยในลีกนะที่พูดถึงในลีกอาจจะมีจังหวะจบจาก Open Play เนี่ยที่มันเด็ดขาดหรือประตูที่เกิดมันอาจจะน้อยหน่อยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เรามาได้ลูกตั้งเตะลูก set piece เนี่ย ที่มันยังคงหากินได้แล้วมันคงมีความแน่นอนในการทำประตูอยู่ มันลงตัวแต่มันยังไม่กลมกล่อมสักทีเดียว นะ แต่เชื่อว่าเราก็ happy นะสำหรับช่วงนี้แล้วกันสำหรับช่วงนี้ยังหนาวกันต่อเนื่องนะพวกเราอาร์เซนอลอาร์เซนอลเนี่ยต้องไปเตะ บอลถ้วยนะคาราบาวคัพกลางสัปดาห์ ตีสองสี่สิบห้าเจอไบรตันตัวผู้เล่นที่มีตอนนี้นะโอเคต้องไปเช็ค ข่าวว่าซาริบาแล้วก็ดีแคนไลท์เนี่ยเจ็บมากน้อยอะไรยังไงหรือแค่เป็นการเปลี่ยนเพื่อพักตัวหรือหมุนเวียน rotation อะไรก็ไม่รู้แหละ ไปลุ้นเงา นัดนี้เนี่ยจะส่งตัวจริงลงเท่าไหร่ตัวหลักลงเท่าไหร่จะเห็นฟอร์มของผู้เล่นใหม่ เพิ่มไหมดาวรุ่งจะได้ลงหรือเปล่าอันนี้เราไปดูกันในวันนั้นแล้วกันนะสำหรับนัดไบรตัน ส่วนนัดนี้ เล่นไม่สวยแต่โอเค เออ ก็ต้องชื่นชมพาเลซเขาอะนะ พาเลซเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเออ นะ เอาเป็นว่านัดนี้ก็ happy กันไปสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ก่อนจะไปถ้าชอบอกชอบใจในคอนเทนต์ประมาณนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ